ทำความรู้จักกับคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนยอดนิยมที่ทุกคนคุ้นหู ไปดูในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนเส้นใยชนิดหนึ่งในร่างกาย ที่เกิดจากการรวมตัวกันของโพลีเปปไทด์3เส้นค่ะ โดยหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนก็คือกรดอะมิโน และการที่มีกรดอะมิโนตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ มาเรียงต่อกันเป็นสายสั้นๆ เราจะเรียกว่าเปปไทด์ค่ะ แต่ว่าถ้าเรียงต่อกันเป็นสายยาวๆนะคะ เราจะเรียกว่าโพลีเปปไทด์ดังนั้นคอลลาเจนเปปไทด์ก็คือคอลลาเจนที่ถูกย่อยจนกลายเป็นสายสั้นๆนั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Hydrolyzed Collagen ค่ะ โดยคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ มีโมเลกุลขนาดเล็กทำให้ถูกดูดซึมและนำไปใช้ได้ง่าย ยิ่งมีขนาดเล็กเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกดูดซึมได้ดีเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคอลลาเจนไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ที่มีงานวิจัยในคนยืนยันแล้วว่าการทานคอลลาเจนเหล่านี้ สามารถที่จะทำให้ผิว ผมเล็บ รวมไปถึงกระดูกและข้อ มีสุขภาพที่ดีขึ้นจริงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากทานคอลลาเจนให้เห็นผล ต้องทานคอลลาเจนเปปไทด์เท่านั้นนะคะ